สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับปู่จำลองครับ เทื่อนี้ก็จะเป็นงวดที่ 3 ครับ สิเซาซื้อเลขตลอดชีวิต ครั้งนี้คือครั้งที่ 3 ถ้าหากว่ามันบ่ถูก จะหยุดซื้อเลข แต่ว่ามันถูกมาแล้วครับ 2 ครั้ง ครั้งแรกครับเข้าทั้ง 7989 ครั้งที่ 2 ครับงวดเมื่อกี้ครับคือเลข 6116 16 พฤษภาคม 67 ก็จะกลายเป็นงวดที่ 3 คือคำว่า เซาซื้อเลขตลอดชีวิตนี่คือไม่ใช่คำพูดของปู่จำลองนะครับ แต่ว่า เหมือนกับผีครับเป็นคนบอก ถ้าหากว่าเลขตัวนี้มันบ่ออกสิเซาบอก แล้วก็บ่ต้องไปซื้อสินะครับ แต่บังเอิญว่าที่ว่าผีบอกมาเนี่ยคือมันเข้ามาแล้ว 2 ครั้ง ทั้งงวดนี้จะเป็นงวดที่ 3 รอบแรก 79 กับ 89นี่คือปู่จำลอง เราไปนั่งเอาเลขครับในป่าช้า แล้วก็แว่วๆมาในหูครับ ลักษณะเป็นเหมือนกับ อย่างสักอย่างครับ แล้วปู่จำลองได้ยินคือ 79 89 มันออก 79 กับ 98 แล้วก็งวดเมื่อกี้ครับ ล่าสุด คือลักษณะเหมือนกับผี เหมือนกับวิญญาณ เขาร่างพระอย่างสักอย่างครับ แล้วก็บอกเลข 861 816 อย่างสักอย่างนะครับ คือที่ไปที่มา ผีเขาพระ พระเขาผี ผมก็ฟังนะ ผมแค่เป็นคนฟังเฉยๆครับ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้นะ แต่ว่าที่ว่าพากันถืกทั้งหมู่บ้านเนี่ย คืออันนี้คือเรื่องจริงครับ พากันถูกทั้งหมู่บ้านน่ะ อันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่าผมเนี่ยได้โทรไปหาคนในหมู่บ้านนั้น แล้วก็เขาพากันถูกจริงๆครับ มื้อนี้ ผมได้ฟังเรื่องเล่า ไอ้ตัวเลขจากปู่จำลองครับ อีกรอบหนึ่ง งวดนี้ครับ 16 พฤษภาคม 67 คือปู่จำลอง เล่าครับ ได้ไปนั่งเอาเลขนะ <coughs> สิบอกไทยแล้วปนลาวนะ คือปู่จำลองครับ เพิ่นเนี่ยได้ไปนั่งเอาเลขอยู่ในป่าช้า เหมือนกับงวด 79 กับ 98 เลยครับ งวดนี้ได้หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วนะ คือ ไปนั่งเอาเลขเลยล่ะ ที่สำคัญ แกได้ยินผีพูดเหมือนเดิม ลักษณะเหมือนกับ 2 งวดที่ผ่านมาเลยว่า เซาซื้อตลอดชีวิต เหมือนเดิมเป๊ะ แล้วก็ปู่จำลองครับ มั่นใจว่ามันต้องมาอีกแน่ๆ เพราะว่า 2 งวดที่ผ่านมา ผีก็บอกแบบนี้ แล้วก็มันก็ออกจริงๆครับ ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ความฝันครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ว่าไปนั่งสมาธิ นั่งกรรมฐาน แล้วปู่จำลองแกได้ยินลักษณะเหมือนกับลมแว่วหูผ่านมา แล้วก็มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตัวเลข งวดนี้ครับ ปู่จำลองเพิ่นไปนั่งเอาเลขอะ ช่วงเวลาประมาณสัก 4 ทุ่ม เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนั่งเอาเลขก็คือ 4 ทุ่มกว่าๆ ผมขออนุญาตบอกตัวเลขก่อน เดี๋ยวทุกคนสิด่าว่า ลีลายากบอกตัวเลขแท้ โอเคบอกตัวเลขก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ตัวเลขที่ปู่จำลองครับแกได้ยินอ่ะรอบแรก คือเลข391 391นี่คือตัวเลขที่ปู่จำลองแกได้ยิน แล้วก็รอบที่2ครับที่ว่าปู่จำลองแกได้ยินคือเลข690 690นี่คือตัวเลขที่ปู่จำลองแกได้ยินรอบแรกคือ391รอบที่2คือ690ปู่จำลองได้ยิน2รอบ ครับ อย่าลืมครับ391อย่าลืมมาตัดเล่นอาจจะเป็น397หรือ361หรือ367ผมอาจจะเขียนเล็กๆไว้ให้ก็ได้ เพราะว่าบางเทื่อเนาะเลข9มันอาจจะกลับเป็นเลข6ประมาณนี้นะครับเนาะอย่าลืม <coughs> อันนี้คือตัวเลขนะผมบอกก่อน ทำไมถึงว่าเป็นผีคนเดิม เพราะว่า2งวดที่ผ่านมาผีเป็นคนพูดออกจากปากแล้วก็แว่วๆใส่หูปู่ก็คือว่า ถ้าบ่ถือเนี่ยเซาซื้อตลอดทั้งชีวิต ดังทั้งสองรอบคือปู่ได้ยินแบบนี้ครับแล้วก็งวดนี้ล่าสุดปู่ก็ได้ยินเต็มหูเลยว่า ถ้าบ่ถือเซาซื้อตลอดชีวิตเลยแล้วก็บอกตัวเลข391กับ690นี่คือตัวเลขที่ปู่จำลองแกได้ยิน เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อน คือหลังจากที่เลขออกแล้วปู่จำลองแกก็เตรียม ขันหมากขันพลูเนาะครับ ใส่พงใส่พานไปครับแล้วก็ไปนั่งเอาเลขอยู่ในป่าช้า ไปแค่รูปเดียวนะครับ เพื่อนก็ไม่ได้เตรียมหยังมากมากหรอกเตรียมแค่ขันหมากขันพลูนะธูปเทียนสินะครับไป แล้วก็ ไปช่วงเวลาประมาณ4แกบอกว่า4 ทุ่มกว่าๆละไป4 ทุ่มกว่าแล้วก็ไปผู้เดียว ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลย บ่มี หยังมากมายแค่ไป เฮ็ดพิธี ถามว่าหลังจากที่ว่าถูกเลขแล้วปู่จำลองเพิ่นเฮ็ดหยังให้แน่ หลายๆคนก็คงถาม ว่าเขาบอกเลขแล้วได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้เขาบ่ คือทุกครั้งที่ว่าปู่จำลองครับ แกถูกเลขแล้ว แกก็จะเฮ็ดบุญให้อยู่ กวาดน้ำแล้วก็ทำสังฆทาน กวาดน้ำนี่คือปู่จำลองเป็นคนที่ว่ามากวาดน้ำเองครับแต่ว่าสังฆทานนี่คือลูกศิษย์ลูกหาคนที่ว่าถูกเลขแล้วเขากะ สื่อสังฆทานครับมา ถวายให้ปู่จำลองแล้วก็ คือบอกไงคือปู่จำลองบอกได้คนเดียวว่าไม่รู้จักชื่อหรอกว่าผู้ใดชื่อหยังชื่อหยังคือปู่จำลองไม่รู้จักชื่อ แต่แค่ว่าเอ่ยนามเฉยๆครับว่าเอ่ยนามว่าคนที่มาบอกเลขนู่นนี่นั่นมารับเอาบุญเอาทานสินะนี่คือปู่จำลองแกบอกนี่ครับ เขามาบอกแต่เลขเนาะเขาบ่ได้มาบอกชื่อ เพิ่นบอกแบบนี้ครับ แต่ว่าอานิสงส์แค่เอ่ยนามว่าคนนั้นที่มาบอกเลขงวดนั้นงวดนี้มารับเอาผลบุญเด้อนี่คือปู่จำลองแกพูดแบบนี้ครับ หลายคนครับถามว่า บอกว่า เขาบอกเลขแล้วได้เฮ็ดบุญให้เฮ็ดหยังเฮ็ดทานให้เขาบ่ ปู่จำลองทำครับทำอยู่ งวดนี้ครับเราเบิ่งงวดที่3ว่าจะเป็นยังไง ผีอ่ะ แว่วบอกกับหูว่าเซาซื้อตลอดชีวิต เซาซื้อเลขตลอดชีวิตงวดที่3 391กับ690นี่คือปู่จำลองแกได้ยิน แต่ว่าผมจะเขียนเลขเด้391อาจจะเป็น397 361แล้วก็อาจจะเป็น367นะครับเนาะลองเบิ่ง งวดวันที่16พฤษภาคม67ตัวเลขทุกตัวครับ บ่ฮู้ได้ว่าจะออกหรือบ่ออกแต่2งวดที่ผ่านมาก็โอเคครับทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็เมื่อกี้ก็ออกเลข บน ผม จะ สิว่าอย่างมากเมื่อกี้ลืมสับ คิดได้ไวอยู่ครับ แต่ลืมอะ ไวกว่าอีก ผมจะถามมา ผมถามว่าปู่ครับ แล้วปู่ บ่ฝันบ่หยังบ่ ผมถามสินะเพราะว่าทุกคนน่ะ เล่าที่ไปที่มาส่วนมากจะเป็นความฝัน แต่ว่าปู่ครับปู่จำลองไม่ฝัน ถามว่าฝันว่าฝันแต่ไม่เห็นตัวเลข แต่ว่าบัดพ่อเป็นนางสมาธิเป็นนั่งเอาเลขในป่าช้ากลับได้ยินเสียง มันแปลก คนอื่นมีแต่ฝันคืนหนึ่งสองรอบสามรอบแล้วก็ผีบอกเลขแล้วก็เห็นตัวเลขอย่างสันสินะแต่ว่าปู่จำลองกลับไม่เห็นตัวเลขผมก็เลยงงสิครับ ลองมึงครับ16พฤษภาคม67ความฝันของปู่จำลองไปซื้อลอตเตอรี่ไปก็ได้ครับอาจจะได้โชคขอให้ทุกท่านครับโชคดีกันหมานขอบคุณหลายสวัสดีครับ